ถ้าเพื่อนๆอยากลดน้ำหนักโดยการควบคุมอาหาร แต่ยังคงรับสารอาหารได้ครบทั้ง 5 หมู่แล้วก็วันนี้เบิ้มมีคำตอบครับ
สวัสดีจ้ะทุกคน หลายคนทักมาถามเบิ้มเยอะมากเลยนะครับว่าลดน้ำหนักโดยวิธีการควบคุมอาหารเนี่ยทำอย่างไรให้ไม่ขาดสารอาหารและยังคงได้รับสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่นะครับวันนี้เบิ้มมีคำตอบครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมารู้กันก่อนนะครับว่าอาหารทั้ง 5 หมู่เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่หมู่ที่1นะครับนั่นก็คือพวกข้าวแป้งน้ำตาลต่างๆนะครับหมู่นี้เนี่ยจะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะครับส่วนหมู่ที่2นั่นก็คือพวกโปรตีนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่ต่างๆนะครับหมู่นี้เนี่ยก็จะช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับร่างกายนะครับและหมู่ที่3ก็คือพวกไขมันต่างๆนะครับหมู่นี้สำคัญมากเลยนะครับที่จะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายและทำให้ร่างกายเรายังคงมีชีวิตอยู่ได้นะครับหมู่ต่อมาได้แก่พวกผักต่างๆนะครับผักเนี่ยมีวิตามินหลายคนก็รู้ดีนะครับซึ่งวิตามินก็จำเป็นต่อร่างกายมากๆและหมู่สุดท้ายหมู่ที่5นะครับได้แก่ผลไม้ต่างๆนะครับผลไม้ก็ช่วยให้วิตามินเกลือแร่ต่างๆแก่ร่างกายนะครับทำให้ผิวพรรณสุขภาพเราแข็งแรงนะฮะ โอเคล่ะเพื่อนๆทีนี้เราก็มาดูกันตั้งแต่หมู่แรกนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับข้อนี้จำเป็นต่อร่างกายมากๆเลยนะครับเราจะไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยไม่ได้นะครับเพราะจะทำให้ร่างกายเราไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะฮะถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเบิ้มแนะนำให้เพื่อนๆทานข้าวกล้องนะฮะซึ่งข้าวกล้องเนี่ยมีกากใยอาหารค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ทำให้เราทานเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอิ่มนานนะฮะซึ่งต่างกับข้าวขาวตรงที่ว่าข้าวขาวค่อนข้างจะมีคุณค่าทางสารอาหารน้อยนะฮะแล้วก็ทำให้อ้วนง่ายย่อยเร็วนะฮะก็เลยทำให้แป้งเนี่ยกลายเป็นน้ำตาลที่สะสมไว้ในร่างกายนะครับก็เลยแนะนำให้กินเป็นพวกข้าวกล้องนะฮะหมู่ต่อไปหมู่ที่2นะครับนั่นก็คืออาหารประเภทโปรตีนนั่นเองนะครับอาหารประเภทโปรตีนที่เบิ้มจะแนะนำและดีมากๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะควบคุมน้ำหนักเลยนั่นก็คืออาหารประเภทไข่นั่นเองนะฮะและที่ดีที่สุดเลยก็คือไข่ต้มครับทำง่ายๆเองได้ที่บ้านเลยนะครับตอนนั้นเบิ้มกินประมาณวันละ6ฟองเลยนะฮะเช้า3ฟองเย็น3ฟองนะครับกินไข่ต้มเนี่ยง่ายสุดแล้วแล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารที่เยอะมากๆเลยแล้วก็ไข่เนี่ยมีคุณสมบัติที่ช่วยในการสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายของเราได้เยอะมากๆเลยนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวว่ากินไข่แล้วจะอ้วนเนี่ยก็แนะนำให้กินเฉพาะไข่ขาวนะครับก็เอาไข่แดงออกไป หรือถ้าเพื่อนๆอยากทานอาหารประเภทนมนะครับเบิ้มก็แนะนำเป็นนมถั่วเหลืองนมที่ทำจากพืชมากกว่านะครับเพราะว่านมจากสัตว์เนี่ยนมวัวนมแพะต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีน้ำตาลนะฮะก็อาจจะทำให้เพื่อนอ้วนได้นะครับส่วนอาหารหมู่ที่3นะครับก็คือประเภทไขมันครับเพื่อนๆซึ่งไขมันเนี่ยหลายคนมองว่าเฮ้ยถ้าเราลดความอ้วนหรือควบคุมน้ำหนักเนี่ยเราต้องไม่กินไขมันสิจริงๆจำเป็นมากๆนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดร่างกายเราขาดไขมันเนี่ยก็จะทำให้เราอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายต่างๆได้และไขมันที่เบิ้มจะแนะนำนั่นก็คือไขมันจากปลาแซลมอนนั่นเองช่วงที่เบิ้มกำลังควบคุมน้ำหนักนะเบิ้มทานแต่ปลาแซลมอนเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าในเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยเขาจะมีไขมันดีซึ่งไม่สะสมไว้ในร่างกายและทำให้เกิดความอ้วนนั่นเอง ส่วนถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะกินของทอดต่างๆอาจจะแบบอยากกินใช่ไหมหลีกเลี่ยงไม่ได้เบิ้มแนะนำให้เพื่อนๆทานน้ำมันมะกอกครับเราไปหาซื้อน้ำมันมะกอกมาได้เพราะว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยเขาจะมีไขมันดีฮะซึ่งไขมันดีเนี่ยจะไม่เป็นโทษต่อร่างกายแล้วก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ ส่วนข้อต่อมานั่นก็คือผักนะครับซึ่งผักที่เบิ้มอยากแนะนำเพื่อนๆนั่นก็คือบรอกโคลีนั่นเองนะฮะบรอกโคลีนี่คือแบบโอ้โหดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบต้มนะฮะหรือว่า จะนึ่งนะฮะหรือว่าจะเอามาปรุงอาหารเป็นผักต่างๆก็ได้นะครับซึ่งโอ้โหสารอาหารในตัวบรอกโคลีนี่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญคือไม่อ้วนนะครับเพื่อนๆหมู่สุดท้ายที่เบิ้มอยากจะมาแชร์ในวันนี้นั่นก็คือตระกูลผลไม้นั่นเองนะครับผลไม้ที่จะช่วยสร้างวิตามินและเกลือแร่ให้กับร่างกายทำให้ผิวพรรณเราดีนะครับแล้วก็มีกากใยอาหารผลไม้ที่เบิ้มอยากจะแนะนำและก็ดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักเลยนั่นก็คือฝรั่งนั่นเองนะครับเพราะว่าในตัวฝรั่งเนี่ยเขามีกากใยอาหารที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆทานฝรั่งเนี่ยรับรองไม่อ้วนแน่นอนครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากทานผลไม้ประเภทอื่นเพื่อนๆก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผลไม้ประเภทที่มีรสหวานเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะทำให้เพื่อนๆอ้วนได้นะครับเพราะว่าผลไม้ที่มีรสหวานเนี่ยก็จะมีน้ำตาลที่สูงด้วยเช่นกันนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคการควบคุมอาหารที่ทำให้เราไม่อ้วนนะครับแต่เรายังคงรับสารอาหารครบทั้ง5หมู่ที่เบิ้มอยากจะมาแชร์เพื่อนๆในวันนี้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเบิ้มเองได้ทดลองด้วยตัวเองมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้น้ำหนักลดลงมาถึง12กิโลกรัมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับและเดี๋ยวเบิ้มก็จะพยายามมาแชร์คลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ความรู้ได้หุ่นดีและสุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ